สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับดิฉันรองศาสตราจารย์นงลักษณ์ มโนวลัยเลาจากภาควิชาอาชีวศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็ยังเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ของสำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงเครื่องมือ เอ ไอ ที่จะช่วยลดเวลาในการทำงาน และเป็นตัวช่วยในการหาข้อมูลของคุณครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสื่อการสอนที่น่าสนใจ การออกแบบแผนการสอนที่มีคุณภาพ รวมไปถึงวิธีการค้นหาและรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาประกอบการเรียนการสอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกได้อย่างดีเลยนะคะ โดยตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ Edcafe เอ ไอ ค่ะ มันคือแพลตฟอร์มที่ช่วยให้คุณครูสามารถสร้างสื่อการสอนได้อย่างง่าย สไลด์นำเสนอแบบทดสอบ แล้วก็มีฟีเจอร์เด่นๆ แนะนำสำหรับสายฟรีนะคะ มาทำความรู้จักกับวิธีการใช้งาน Edcafe กันนะคะ เริ่มที่เครื่องมือการออกแบบแผนการสอนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นเครื่องมือของการออกแบบที่จะช่วยในการวางแผนบทเรียนที่รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้ครูอาชีวศึกษาสามารถเตรียมบทเรียนได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่มีแผนการสอนที่มีโครงสร้างและเป็นระบบสอดคล้องกันระหว่าง learning outcome assessment แล้วก็ learning activity นะคะ หรือที่เรียกว่า constructive alignment แต่ละแผนเนี่ยมันถูกออกแบบมาอย่างดี และมีเป้าหมายที่จะนำไปสู่การบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ผู้เรียนสามารถทำร่วมกันได้ และผู้สอนก็สามารถทำตามแล้วเป็นไปตาม พี แอล โอ ที่กำหนดไว้ค่ะทีนี้เรามาลองทำกันดูนะคะ ถ้าเกิดเราเข้ามาที่หน้าแรกของ Edcafe นะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องล็อกอิน พอล็อกอินเสร็จก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกฟีเจอร์ที่เรียกว่า lesson plan หรือแผนการสอนค่ะ แล้วเราก็กำหนดขึ้นมาเลยนะคะว่าเราอยากจะสอนเรื่องอะไรนะคะะวันนี้สมมุติเราจะสอนเรื่องการพัฒนาทักษะการคิดสำหรับนักเรียนอาชีวศึกษาเป็น topic นะคะ แล้วเราก็ลอง generate ดู อันนี้ เอ ไอ ก็จะช่วย gen ให้นะคะ แค่เราพิมพ์สิ่งที่เราต้องการเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ แผนการสอนก็จะปรากฏขึ้นตามนี้เลยค่ะ อันนี้เราอาจจะยังไม่ถูกใจกับเนื้อหาแล้วก็โครงสร้างที่เขาให้มานะคะ เพราะว่ามันอาจจะยังมีความละเอียดลุ่มลึกไม่มากพอ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ถูก customize ให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราสามารถที่จะปรับโดยไปป้อน prompt ให้เหมาะสมตาม topic อาจจะเพิ่มเติมความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ก็จะทำให้ครูเนี่ยสามารถออกแบบแผนการสอนได้สนุกสนานนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยแผนการสอนของเราเนี่ยจะสามารถวัดและประเมินได้อย่างไร จึงจะสอดคล้องและเหมาะสม มีกิจกรรมอะไรที่จะช่วยให้ผู้เรียนนั้นเกิดทักษะการคิดที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องมือของการสร้างแบบทดสอบค่ะ เมื่อกี้มันเป็นแผนการสอนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปลายทางก็คือการทดสอบ ซึ่งการทดสอบอาจจะมีทั้งตอนต้นคาบ กลางภาค แล้วก็ปลายภาค ซึ่งขึ้นอยู่กับรูปแบบของการที่เราอยากจะทดสอบ สามารถจะเป็น assessment of learning หรือว่าที่เรียกว่า summative assessment นะคะ ก็คือปลายทางเราอยากจะรู้ว่าเด็กมีความสามารถที่จะไปทำเนื้อหาตามที่เราได้สอนไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ assessment as learning คือการทดสอบเพื่อที่จะเป็นการเรียนรู้ไปด้วย มันก็จะทำได้โดยการใช้เครื่องมือตัวนี้เลยค่ะ อาจารย์เอกก็จะป้อน topic นะคะ สร้างแบบทดสอบเรื่องของการ ทดสอบระดับความคิดสร้างสรรค์นะคะ ลองจิ้มเข้าไปประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีให้เลือก question type นะคะ ก็คือรูปแบบของข้อสอบเนี่ยจะเป็นแบบไหน เป็น multiple choice แบบ สี่ ตัวเลือก short answer คือตอบแบบสั้นๆ หรือว่าผสมผสานกันนะคะ แล้วก็จำนวนข้อคำถามเราก็สามารถจะตั้งได้ว่าจะเป็น ห้า ข้อ สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ สิบห้า ข้อ ขึ้นอยู่กับความต้องการของครูเลยค่ะ แล้วอาจจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะคะ เช่นอยากจะกำหนดรูปแบบของความชัดเจนเกี่ยวกับข้อคำถามก็ได้ แล้วก็ใส่ระดับของผู้เรียน เช่น ผู้เรียนเป็นระดับ ปวชหนึ่ง ปวชสอง ปวชสาม เอ ไอ ก็จะประมวลให้แล้วครูก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่ว่าอยากให้ครูไปปรับหน้าตาของแบบทดสอบก่อนนะคะ ถ้าได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาไปใช้ทันที เพราะว่าเด็กๆเองเนี่ยก็สามารถเข้าถึง Edcafe ได้โดยเข้าเว็บไซต์เนาะเขาก็สามารถที่จะไปตั้งคำถามแล้วมันอาจจะ generate ขึ้นมา แล้วเขาก็รู้แนวคำตอบของสิ่งที่ครูกำลังจะสร้างก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะปรับข้อคำถามให้มันชัดเจนขึ้นนิดนึง หรือว่ามีความ specific แล้วก็ตอบได้ยากนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเด็กก็จะสามารถใช้ตัว Edcafe เนี่ยไปแอบทำก่อนล่วงหน้า แล้วก็รู้คำตอบล่วงหน้ามาตอบครูก็ได้นะคะ และทีนี้มีเครื่องมือหนึ่งที่เอาไว้สำหรับสร้างแบบทดสอบ การสร้างแบบทดสอบจาก YouTube นะคะ เราเปลี่ยนวิดีโอ YouTube เนี่ยให้เป็นการสร้างแบบทดสอบเพียงระบุลิงก์ของวิดีโอแค่นั้นเองนะคะ ระบบก็จะ generate ข้อคำถามมาให้เลยลองไปดูกันค่ะ โดยที่เราเลือกฟีเจอร์นะคะที่เราต้องการก็คือการสร้างแบบทดสอบนะคะจาก YouTube เอาลิงก์ที่เราไปจุ๊บมาจาก YouTube เนี่ยมาวางไว้นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกประเภทคำถามที่เหลือก็จะคล้ายกัน ก็จะมีทั้งแบบตอบแบบสั้น short answer หรือว่า multiple choice แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบผสมผสานนะแต่เหมือนกันค่ะวิดีโอพวกนี้เด็กก็สามารถที่จะรู้ได้ง่าย ๆ เลยว่าข้อคำถามนั้นมันมาจากไหน เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูก็ต้องระมัดระวังต้องไปปรับข้อคำถามนั้นให้มันยิ่งคมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความลุ่มลึกนะคะ แล้วก็มีความท้าทายไม่อย่างนั้นแล้ว ถ้าเด็กสามารถเข้าถึงได้ก็เขาก็รู้คำตอบตั้งแต่ล่วงหน้ามันก็ไม่ใช่การทดสอบที่ดีเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของแบบทดสอบจะเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะ สามารถนำไปใช้ได้แล้วก็เหมาะสำหรับคุณครูทุกคนเลยทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียกัน ข้อดีของ Edcafe เนี่ยมันก็คือใช้งานง่ายมาก เห็นจากฟีเจอร์เนี่ยมันสะดวกรวดเร็ว ครูสามารถลดภาระงานของตัวเองได้เยอะมาก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากให้คำนึงถึงว่าอย่าไปพึ่งพามันร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อดีของมันอีกอันหนึ่งที่ที่มันดีมากๆเลยก็คือ มันสามารถไปเอาลิงก์ที่เรา assign งานให้เด็กเนี่ยมา generate ข้อคำถามได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะสบายไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นคอนเทนต์ แต่ด้วยความสะดวกสบายนี้เองเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบจะไปพึ่งพาเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เราต้องมาเป็นคนพิจารณานะคะ แต่ข้อจำกัดของมันเนี่ยของฟรีก็ไม่ได้มีให้กับเราได้ทั้งหมดทุกฟีเจอร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันซับซ้อนมีรูปแบบที่แฟนซีกว่านี้ก็ต้องเพิ่มจ่ายเงินนะคะ ต่อมาค่ะ Claude เอ ไอ นะคะก็เป็นระบบ เอ ไอ Chatbot ค่ะที่สามารถประมวลผลภาษาธรรมชาติได้ขั้นสูงค่ะทำให้มันสามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติเลย แล้ว Claude เนี่ยต่างจาก ChatGPT ยังไง ก็คือต่างในเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะ Claude จะเน้นไปที่ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ โดยใช้แนวคิด Constitutional เอ ไอ เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยมีพฤติกรรมที่เหมาะสมและพึงประสงค์ เช่นในเรื่องของความซื่อสัตย์เป็นมิตรให้ความช่วยเหลือ และปฏิเสธในสิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือผิดกฎหมายหรือผิดจริยธรรมค่ะ ในขณะที่ ChatGPT เนี่ยเน้นความหลากหลายของการใช้งาน และก็การเข้าถึงข้อมูลแบบ real time นะคะ Claude เนี่ยก็จะมีความสามารถในเรื่องของภาษามากกว่า อาจจะจำกัดในการตั้งคำถามที่ซับซ้อนหรือเป็นนามธรรมในส่วนของ ChatGPT เนี่ยเก่งในเรื่องของการจัดการข้อคำถามที่มีความซับซ้อนนะคะ แล้วก็สร้างคำตอบที่ คล้ายแล้วก็เลียนแบบความเป็นมนุษย์มากๆนะคะ แล้วก็รองรับหลายภาษาด้วย ในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนะคะ Claude ก็จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลแต่ ChatGPT เนี่ยอิสระมากข้อมูลฐานเนี่ยก็จะใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะประมวลรวดเร็วทันสมัยแล้วดึงจากหลากหลายสถานที่นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือในแง่ของการเป็นเชิงวิชาการมากนัก เพราะว่ามันไม่พยายามที่จะเป็นนักวิชาการ ไม่ใช่นักวิจัย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันดึงข้อมูลมา มันอาจจะมีการที่จะจินตนาการตามความต้องการของมันนะคะ ในเรื่องของประสบการณ์การใช้งานเนี่ย Claude ก็จะเน้นความถูกต้องน่าเชื่อถืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็จะเหมาะกับการที่เราเป็นนักวิชาการนักวิจัยการศึกษานะคะ แต่ ChatGPT อาจจะเหมาะกับคนทั่วไปเพราะว่ามันเน้นเรื่องความน่าสนใจของคำตอบ มันอาจจะไปดึงข้อมูลจากเว็บต่างๆ หรือว่ามันประมวลจากฐานข้อมูลที่เป็น Big Data ของมัน แล้วก็มาพยายามศึกษาพฤติกรรมของเราอะค่ะ แล้วมันก็จะตอบคำถามในสิ่งที่เราอยากรู้ ยิ่งเราป้อนอะไรเข้าไปมากๆเนี่ยมันรู้จักเรามากขึ้น มันก็พยายามตอบคำถามให้มันตรงกับพฤติกรรมความต้องการของเรา เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนักในแง่ของวิชาการ ทีนี้เรามาลองใช้ Claude เอ ไอ กันนะคะ มันก็จะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะตั้ง prompt นะว่าให้มัน generate อะไร ออกแบบตาราง Rubric Score สำหรับการประเมินชิ้นงานนวัตกรรมนะคะ อันนี้ก็ครูอาชีวศึกษาน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ อย่าลืมว่าเราต้องระบุให้ชัดเจนว่าเราอยากได้อะไร ก็คือเราอยากให้มันแบ่งเป็น สี่ ด้าน คะแนนเต็มอยู่ที่ ห้า คะแนนค่ะ มันก็จะ generate ขึ้นมาเลย ลองดูนะคะว่าถูกใจหรือเปล่า ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดที่สมบูรณ์ทีเดียว ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็กลับไปปรับให้ที่ prompt ให้ prompt เนี่ยคมชัดมากขึ้น ทีนี้เรามาดูข้อดีและข้อจำกัดของ Claude กัน ก็มีจุดเด่นในเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว สามารถสร้าง Rubric Scoring เป็นตารางออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำงานในทางวิชาการได้ดี แล้วก็รองรับหลากหลายภาษาทั่วโลก โดยเฉพาะภาษาไทย เท่าที่อ่านภาษาไทยเนี่ยโอเคเลย อย่างที่บอกก็คือต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่มันมีข้อดีขนาดนี้มันก็มีข้อจำกัด มันมีข้อมูลจำกัดถึงช่วงเวลาที่ได้รับการฝึกฝนนะคะ ก็คือมัน Machine Learning มาถึงตุลา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันทำให้ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น แล้วก็การทำงานบางครั้งอาจจะไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องที่มันซับซ้อนหรือมีความเฉพาะทางจริงๆนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นผู้ช่วยในการค้นหาข้อมูลนะคะ เพื่อการทำวิจัย การทำงานวิชาการทำโครงงานต่างๆ คือตัว Perplexity เอ ไอ ค่ะ เป็น เอ ไอ ที่ทำหน้าที่เฉพาะทางนะคะ หน้าตาประมาณนี้ โดย Perplexity เนี่ยจะค้นหาและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาสรุปให้กับผู้ใช้งานทำให้มันสะดวก แล้วก็เหมาะในการรวบรวมข้อมูลช่วยค้นหาข้อมูลที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานวิจัยงานวิชาการ โดยฟีเจอร์หลักๆของ Perplexity เอ ไอ เนี่ยแบ่งเป็น สี่ ส่วนในการส่วนที่ หนึ่ง ก็คือ Search เป็นฟีเจอร์สำหรับการค้นหาข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คล้ายกับ Claude กับ ChatGPT แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Perplexity เนี่ยจะแสดงแหล่งที่มาของข้อมูลไว้ที่ด้านขวามือ นอกจากนี้นะคะมีฟีเจอร์ค้นหารูปภาพวิดีโอสร้างรูปภาพ แล้วก็ได้ Discover เป็นฟีเจอร์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ใช้งาน Perplexity เนี่ยกำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ณขณะนั้นค่ะ คล้ายกับฟีดของ Instagram นะคะ ต่อมาก็คือ Space เป็นฟีเจอร์ที่อนุญาตให้ผู้ใช้งานอัปโหลดไฟล์ต่างๆ ขึ้นไปได้ แล้วก็ Library เป็นเหมือนประวัติของการค้นหาข้อมูลของการใช้งานค่ะ อันนี้เรามาลองดูกันนะคะว่ามันใช้งานกันยังไง กดไปที่ Search นะคะป้อนข้อมูลว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร ถ้า อยากจะทำวิจัยการใช้สื่อการสอนด้วยเกมและโลกเสมือนจริง ควรศึกษาข้อมูลอะไรประกอบ Perplexity ก็จะไปดึงข้อมูลที่สำคัญสำคัญที่เราควรจะรู้แล้วมาแสดงแหล่งข้อมูลที่มาของข้อมูลเหล่านั้นค่ะ มาดูวิธีการนำไฟล์เข้าไปใน Perplexity นะคะ เห็นสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวคลิปเราก็กดเข้าไป แล้วก็สามารถจะเอาไฟล์เข้าไปได้นะคะ หรือดัดไฟล์เข้าไปได้เลยนะคะ แต่ไฟล์นะจะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า เมกเราแค่ดึงไฟล์เข้าไปเนี่ยมันจะไปประมวลให้เสร็จสรรพเรียบร้อย อาจจะทำเป็นสรุป อาจจะไปดึงเป็นข้อความที่น่าสนใจ หรือว่าประมวลในสิ่งที่เราต้องการได้ ข้อดีและข้อจำกัดของ Perplexity นะคะ ข้อดีค่ะ สามารถแสดงคำตอบได้อย่างแม่นยำ โดยจะถูก generate โดย เอ ไอ เนาะแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือมันจะให้ข้อมูลแหล่งที่มา แล้วก็แสดงลิงก์เว็บไซต์ประกอบเหมือนกับ Google Search สามารถสรุปเอกสารหรือข้อมูลต่างๆ ที่มาจากไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ที่เป็นวิดีโอ YouTube ได้ สามารถแชทโต้ตอบกับเราแบบแชทบอทได้ เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเลย แต่ข้อจำกัดก็คือเรื่องของความถูกต้องของข้อมูล ใช้วิจารณญาณแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนิดหนึ่งว่าข้อมูลนี้ถูกต้องกับข้อมูลปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน เป็นของฟรีเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของฟีเจอร์บางส่วนค่ะ อะไรที่เราอยากจะได้ลึกๆ หรือยากๆ หรือว่าใช้งานนานขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันต้องจ่ายเงินเนาะถ้าเราจ่ายเงิน เอ ไอ ทุกตัวเราก็อาจจะกระเป๋าฉีกได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเราค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย